มุ่งหวังขจัดภัย นำสังคมไทยปลอดภัยยาเสพติดกับรายการ เซฟโซน พ้นภัยยาเสพติด โดยสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ คลื่นนี้เกินร้อย
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะ เข้าสู่รายการ Safe Zone พ้นภัยยาเสพติดนะครับ โดยสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้านั่นเองนะฮะ
รูปแบบและวิธีการป้องกันยาเสพติดของเยาวชนนั่นเองค่ะน้องมีน
ใช่แล้วนะฮะ เยาวชนเป็นบุคคลสำคัญ คือบุคคลอนาคตของชาติที่เราจะต้องป้องกัน และก็ป้องกันน้องๆไม่ให้เข้าไปยุ่งกับยาเสพติด เพราะว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยคืออนาคตของชาติ
เริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือรู้เท่าทันโทษพิษภัยยาเสพติดหรือว่ามีทักษะในการปฏิเสธนั่นเองค่ะน้องมีน
ใช่แล้วนะครับผม เราก็จะต้องรู้ว่าเทคนิคการปฏิเสธเป็นอย่างไรอะไรยังไงก็สามารถที่จะ
ค่ะ
search Google ได้ แล้วก็รู้เท่าทันที่เราก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปเจาะลึกเข้าไปดูว่าเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับพี่มี่
ใช่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงการรู้เท่าทันณณสถานการณ์ปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าณตอนนี้คืออ่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอย่างเช่นอ่าเรื่องกัญชา
ครับ
เรื่องอ่าพืชกระท่อมก็ปลดเป็นอ่าพืชเสรีแล้วนะคะก็น้องๆก็ควรที่จะรู้เท่าทันของโทษของยาเสพติดด้วยว่าไม่ใช่ว่าเขาปลดล็อกแล้วเราสามารถที่จะนำมาใช้เลย
ครับ ครับ ใช่แล้ว
โดยที่ไม่ศึกษาข้อมูลว่ามันมีโทษหรือว่ามีอันตรายอย่างไรกับร่างกายของเราแล้วก็
ใช่แล้วครับ
เราในอยู่ในวัยไหนที่ควรที่จะได้ใช้แล้วใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น
ใช่แล้ว
ถ้าใช้ในการสันทนาการหรือว่าใช้เพื่อความสนุกสนานก็ไม่ควรที่จะใช้เพราะว่ามันมีโทษมากกว่าที่จะเป็นอ่าข้อดีกับร่างกายนั่นเองนะคะน้องมีน
ถูกต้องนะครับ เชื่อได้ว่าหลายๆคนเมื่อได้ยินว่าพืชกระท่อมหรือกัญชาปลดล็อกเนี่ยทุกคนอยากลองอยากใช้ไปใช้
ค่ะ
แต่เราจะต้องดูว่าการใช้ต่างๆเนี่ยมันมีขอบเขตของมัน
ใช่ค่ะ
มันมีความปลอดภัยของมัน ดังนั้นการรู้เท่าทันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่น้องๆเนี่ยจะต้องไปศึกษาหรือไปหาข้อมูลให้มันชัดเจนว่าสิ่งที่เราจะใช้ไปเนี่ยมันมีขอบเขตหรืออันตรายอย่างไรบ้างนั่นเองครับพี่มิมี่
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องรู้เท่าทันนะคะรวมไปถึงมีทักษะในการปฏิเสธด้วยค่ะน้องมีนทักษะในการปฏิเสธง่ายๆที่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือแค่คำว่าไม่
อ่า อ่า
คำเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักที่จะปฏิเสธ
ครับ
เราก็จะมีโอกาสที่จะหลงผิดไปได้เช่นเดียวกันนะคะน้องมีน
ถูกต้องนะครับ เชื่อแล้วว่าหลายๆคนถ้า คบกับเพื่อนที่ใช้ยาเสพติดน่ะ
ค่ะ
เมื่อกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยชวนเนี่ย เราไม่กล้าจะปฏิเสธ กลัวว่าการคบของเราเนี่ยจะมีการบาดหมางกันเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นแค่เราปฏิเสธไม่ใช่ว่าการเสียเพื่อนนะครับ คือ
ค่ะ
คือการที่เราจะไม่ไปยุ่งกับยาเสพติด หรือไปยุ่งกับ กับเขานั่นเองนะครับ ดังนั้นพี่มิมี่
ค่ะ
การปฏิเสธง่าย ๆ เอง ไม่ ไม่ยุ่ง ไม่เกี่ยว ไม่อะไร มันง่าย ๆ เอง คำเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ รวมไปถึงถ้าเราไม่ปฏิเสธด้วยคำว่าไม่ เราก็สามารถที่จะ
อา
อ่า พูดคุยหรือว่าใช้ภาษาที่สื่อไปในทางที่ว่าเหมือนว่าประมาณว่าถ้าเขาชวนเราไป
อา
ไปทาง ไปทำอะไรอย่างที่เราคิดว่า อ้าว น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
เราก็บอกว่าเราอาจจะติดธุระนะคะ
อา
น้องมีนอาจจะติดธุระหรือว่าอาจจะมีภาระที่จะต้องไปซื้อของให้แม่บ้างหรือว่าเราจะมี
ถูกต้อง
มีนัดกับใครที่มันสำคัญที่จะสามารถหลีกเลี่ยงนะคะ น้องมีน ที่จะ จะสามารถหลีกเลี่ยง แล้วก็ อ่า การปฏิเสธโดยที่เราเขาและกับเราก็ไม่ ไม่เสียไม่บากหมานกันนะคะ
ไม่บาดหมางกันไม่เสียเพื่อนกันนั่นเอง่นะครับ
ใช
หรือว่าเดินออกไปเลยนะครับใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราสนิทกันจริง ๆ เนี่ย เราก็สามารถที่จะตักเตือนเขาได้นะครับ เพื่อนที่สนิทกัน โอ้โฮ เจอกันตั้งแต่เด็ก ๆ คบกันตั้งแต่เด็ก ๆ เราสามารถที่จะตักเตือนเขาได้ว่า แบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ตักเตือนเขาไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตักเตือนเขาเนี่ย วันหนึ่งถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวเนี่ย เราก็จะได้ความดี หรือได้เพื่อนดี ๆ กลับมาอีกคนหนึ่งนั่นเองครับพี่มิมี่
ใช่ค่ะ รวมไปถึงถ้าสมมุติว่า อ่า เรามองแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะน้องมีน
ครับ
บางครั้งเราอาจจะ อ่า เรามีการศึกษา
ครับ
อ่า เราอาจจะพูดคุยกับเขาว่า เออ ในสิ่งที่เขาทำอยู่อ่ะ มันอาจจะไม่ดีหรือว่ามีโทษอย่างไรกับร่างกาย
ครับ
เราอาจจะชี้แนะเขาได้ แต่ว่าไม่ควรที่จะไป อ่า ต่อว่าหรือว่าตักเตือนเขา
ครับ อา
เราอาจจะคุยใน ใน ในลักษณะของว่า อ่า การชี้แนะ
ครับ
อ่า หรือว่าแนะนำเขาว่า เออ ถ้าเราทำแบบนี้มันดีกว่าตรงนี้ไหม
อา
หรือว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดประโยชน์อย่างนี้นะ
ใช่แล้ว
อ่า เราควรไปทางนี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
เราไม่ควรที่จะไปตักเตือน แต่ว่าเราควรที่จะชี้แนะมากกว่า
ใช่ ในการ การพูดคุยตาง
นะคะ ใช่
ๆ นะนะ
่
เราว่าง่าย ๆ คือเราสามารถที่จะทำได้ พูดคุยกันได้นะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือ สอง ข้อแรก คือรู้เท่าทันยาเสพติด และมีตะ ทักษะการปฏิเสธนั่นเองครับพี่มิมี่
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอบคุณ สวท.ปัตตานีนะคะ ที่เอื้อเฟื้อเวลาดีๆแบบนี้ให้กับเราสองคนนะคะ โดยสมาคมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ